ครับวันนี้จะมารีวิวที่พัก เขาค้อนะครับ รีสอร์ทภูเขากับผ้าห่ม เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ที่นี่นะครับสวยงามมากนะครับ ที่จอดรถ กว้าง มีห้องให้เลือก มีทั้งเป็นบ้านนะครับ แล้วก็เป็นโดมนะครับ แล้วก็จุดกางเต็นท์ อันนี้เป็นสถานที่ทำครัวนะครับ ส่วนรวมนะครับ ลานหน้าบ้านกว้างมากนะครับ ก็จะเป็นทางลงไปที่โดม นะครับ มีทั้งแบบเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ มีชั้นดาดฟ้า มีที่นั่งระเบียง สำหรับประกอบอาหาร ครับ เป็นบ้านเป็นหลังนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบโดมนะครับ อันนี้พี่เจ้าของนะครับใจดีมาก ก็ พูดคุยได้ครับ แล้วแต่นะครับ เราจะมาพักกี่คนอะไรยังไงคุยกับเขาได้เลย ครับ ก็อันนี้เป็นโดมขนาด 5 เมตรนะครับ ครับก็ สภาพโดยรวมนะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดี ที่ เขาค้อนะครับ จุดวิวทิวทัศน์ทางด้านหน้านะครับ สามารถมองเห็นนะครับผาซ่อนแก้วได้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ยามเช้าจะสวยมาก เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบของ ตัวโดมนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นจุดนั่งกินชิลๆนะครับ ในโดมก็เป็นโดมติดแอร์นะครับ มีพัดลมมีแอร์ เนี่ยครับมองไปด้านรอบๆนะครับ ด้านหน้านะครับ หน้าโดมจะมองเห็นผาซ่อนแก้ว เนี่ยครับ ก็ใกล้กับจุดท่องเที่ยวหลายๆจุดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงติดต่อ กับ เจ้าของ พูดง่ายนะ พูดคุยง่ายอยู่ครับ ครับใครที่จะมาพักผ่อนนะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับ บรรยากาศดีจริงนะครับ ราคาก็ถูกไม่แพงนะครับ มาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะ มาพักรวมกันมาสังสรรค์มาชมบรรยากาศ หนีความวุ่นวายในเมืองมา ที่นี่นะครับเหมาะสมมากครับเหมาะมาก
นี่นะครับเป็นบรรยากาศด้านหน้าโดมนะครับ นี่เป็นจุดลาน meeting นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านหน้าโดม เป็นจุดที่สามารถให้กางเต็นท์ได้นะครับสำหรับ ใครที่มาและอยากมาพักผ่อนรวมๆกันนะครับ
ครับใครที่สนใจจะเข้าพักที่นี่ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ตามนี้เลยนะครับ